วันนี้มาคอนโดนะคะ คนไหนสนใจติดต่อคอนโดได้ค่ะ
แล้วเบอร์ทำไมเขาต้องใส่เบอร์โทรพ่อ
มีสองห้องนอนนะคะ นี่หนึ่งห้องนอน ห้องรับแขก เถิบออกมาไม่ออกมามิ อันนี้ห้องที่สอง
ห้องสองห้อง
เปิดไฟให้แม่หน่อยมืดจังเลย
โอเค
เปิดไฟตรงนู้น
แต่ไม่เสีย
ไปเปิดตรงนู้น มันอยู่
อะไร
เปิดผิดหลอดหรือเปล่า นู่นข้างประตูนู่น เปิดดิ ใช่ โอเค มาเปิดไฟห้องน้ำให้แม่หน่อย
เอาทำไมตัวนี้มันออกมาล่ะ
ไม่เป็นไร พ่อไม่ได้เอาเข้า อันนี้ห้องครัวค่ะ
เขายัง ห้องน้ำทำไม
เดี๋ยวแม่ไปค่อยเปิดไปห้องน้ำ
ห้องน้ำมันโก
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาเปิดไฟห้องน้ำไหม ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำเปิดแล้ว ห้องครัว มีห้องน้ำ
อ๋อเปิดปิดประตูตัวนี้ให้แม่หน่อยนะ อุ้ยทำจะเสียงดัง
ดัง ไปหยิบมือ
อันนี้ความสะอาดของเราเนี่ยจะมีพนักงาน
อันนี้แบ็คท็อปอันนี้แบ็คท็อป
เอ่อ จะมีพนักงานที่คอนโดรับผิดชอบเลยนะคะ
อันนี้ shower เตียงนอนเตียงนอนสองห้อง
ความสะอาดนี่จะพนักงานที่คอนโดรับผิดชอบเลยค่ะ ก็ติดสระน้ำนะคะ อันนี้เราปล่อยเช่าด้วย ขายด้วยค่ะ ขายอยู่ที่สองละสองจุด สองล้านเก้าค่ะ สองล้านเก้าแสน สนใจติดต่อได้นะคะ ฝรั่งสามารถซื้อได้เป็นเจ้าของได้ค่ะ
Okay, so I wait for you to I start up
อืม
Okay, I look for a black van over there. Okay, I have a short pants, short jeans.
อันนี้ก็จะไปที่ เขาเก็บเบาะค่ะ ตรงเนี้ย walkway ทางเดินไปที่ออฟฟิศ ตรงนี้ก็จะออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศสำหรับลูกค้า นี่ก็เดินไปที่ห้องค่ะ ห้องอยู่ชั้นล่างติดสระน้ำมุม ข้างบนก็จะเป็น ชั้นดาดฟ้าก็จะเป็นพวกยิมนะคะ เห็นวิวซีวิวทะเล อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ อันนี้ห้องเราก็จะอยู่มุมนี้ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ สองห้องนอน มืดหน่อยนะ ค่ะ โอเค ระเบียง สนใจติดต่อได้ค่ะ ตึกสี่ชั้นนะคะ ชั้นข้างล่างใต้ดินก็จะเป็นที่จอดรถ สำหรับลูกค้าค่ะ โอเคค่ะ สนใจติดต่อได้ค่ะ แอดมาเพจนี้เลยนะคะ Yes.
Private garden.
Oh, we gonna make party here.
Yeah, you can do for birthday party. You can.
Okay.
Uh, you been here before?
อันนี้ ดาดอ่าดาดฟ้าค่ะ จัดชิวชิวเสียงดังไงเพื่อนก็ไม่ว่าแบบนี้ อ่า สนใจติดต่อได้ค่ะ <laughs> ชิวเวลาปอปิดอะไรล่ะ
แล้วก็ซื้อไอ้ตัวอันที่ อ่ำอยู่ข้างล่างน้ำซื้อให้หน่อยได้ไหม?